ครับวันนี้ดูกันหน่อยว่าอะไรบานบ้างเนี่ย วาย ศูนย์แปด เห็นไหม อันนี้ยังไม่บาน ช้างสุดท้าย ช้างกระ อันนี้โรยแล้ว โอ้ อันนี้ อันนี้บานเยอะมาก แนะนำนะ ใครอยากซื้อหวายพันธุ์แบบนี้ ออกเป็นช่อยาวแล้วก็เยอะสวยมาก มันกับซากุระเลย อ่า สแปรด ขาวบอม ใจรักกุมภกัน ไม่ก็ช็อกโกแลตนี่แหละ อันนี้สีเหลืองไม่บาน นี่พาย นี่ โอ้ ช้างพลาย อันนี้สีม่วงพาสเทล นี่จะโรยแล้ว มีชมพู อันนี้เขียวหยก